สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูกันนะครับว่ามีใครบ้างที่มาแอบส่อง Facebook ของเรานะครับ ทั้งคนที่เป็นเพื่อนในเฟซของเรา กับคนที่ไม่ใช่เพื่อนในเฟซของเรานะครับ ก็สามารถเช็คได้เลยนะครับให้ใช้วิธีนี้เลย ก็ก่อนอื่นนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Facebook ก่อนเนาะ เข้าไปที่ Facebook นะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดไปที่ขีด3ขีดตรงนี้เลย และทำการเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างเลย กดไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวตรงนี้เลยครับ และกดการตั้งค่าต่อเลย จากนั้นนะครับให้เราเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลย หาคำว่า Story นะครับในลักษณะนี้เลยStory กดเข้าไปเลยครับ จากนั้นนะครับให้เราดูตรงที่ความเป็นส่วนตัวของ Story นะครับ ตรงนี้เลย กดเข้าไปเลยครับ โอเคเนาะ เมื่อเข้ามาหน้านี้นะครับ ให้เรากดไปที่กำหนดเองนะครับ ตรงนี้เลย จากนั้นในหน้านี้นะครับ Facebook ก็จะให้เราเห็นนะครับว่ามีเพื่อนในเฟซของเราคนไหนบ้าง ที่เข้ามาส่องเฟซของเราบ่อยที่สุดในช่วงนี้นะครับโดยเรียงจากคนที่ส่องเราบ่อยที่สุด และมีปฏิสัมพันธ์ในการกดไลค์คอมเมนต์โพสต์สตอรี่ของเราเยอะที่สุดนะครับ ก็จะอยู่ในลำดับแรกๆในลักษณะนี้เลย ส่วนคนท้ายๆนะครับก็จะเป็นเพื่อนในเฟซของเราที่มาส่องเฟซเราค่อนข้างจะน้อยนะครับ หรือไม่ก็ไม่เคยมาดูเฟซของเราเลยก็เป็นได้นะครับ และเรานะครับก็สามารถดูได้ด้วยนะครับว่ามีใครบ้างที่ไม่ได้เป็นเพื่อนใน Facebook ของเรา แต่ชอบเข้ามาแอบส่อง Facebook ของเรา ตรงนี้เป็นแฟนเก่าคู่อริหรือเปล่านะครับ ให้ลองใช้วิธีนี้ในการเช็คดูง่ายๆเลยครับ ก็ให้เรานะครับปัดซ้ายนะครับปัดซ้าย นี่เลย มันจะแสดงอีกหน้าหนึ่งนะครับ ในหน้านี้นะครับมันจะแสดงเป็นคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนในเฟซกับเรา แต่เขามาแอบส่องเฟซเรานะครับในลักษณะนี้เลยโอเคเนาะก็จะมีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าใครอยากจะเช็คแบบมีประสิทธิภาพหน่อยนะครับตรงนี้ให้เรากด back และให้เรานะครับมาดูหน้านี้เนาะหน้านี้นะครับ เมื่อกี้เรากดกำหนดเองในลักษณะนี้เนาะโอเค ก็ให้เราปรับหน้านี้นะครับเป็นสาธารณะนะครับสำหรับคนที่ตั้งค่าเป็นเพื่อน หรือว่ากำหนดเองอยู่นะครับ ก็ให้ตั้งค่าเป็นสาธารณะนะครับ จากนั้นก็พยายามโพสต์สตอรี่ทุกวันนะครับ เป็นระยะเวลาสัก 1 อาทิตย์เนาะ และเมื่อเรานะครับโพสต์สตอรี่ครบ 1 อาทิตย์แล้ว ให้เรานะครับลองมาเช็คดูอีกทีนะครับว่ามีใครบ้างที่มาส่องเฟซเรานะครับมันก็จะอัปเดตลำดับคนส่องสตอรี่ล่าสุดเลยนะครับ เราก็จะเห็นข้อมูลล่าสุดเลยเนาะว่าใครบ้างในช่วงนี้นะครับที่มาส่อง Facebook ของเราบ่อยที่สุดนะครับ ก็ประมาณนี้เลย โอเคเพื่อนๆนะครับก็อย่าลืมนำวิธีนี้ไปปรับใช้กันได้นะครับ ไม่ได้ยากเลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ